คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTSCapital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTSCapital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS Market Beat นะครับ ประจำวันอังคารที่ 16 มกราคมนะครับ ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 นะครับของเดือนมกราคมแล้วนะครับ ราคาทองคำก็ยังแกว่งๆนะครับ เมื่อตอนต้นเดือนมกราคมมีขึ้นไปอยู่ที่โซนประมาณสัก 2,070 นะครับ แล้วก็ สัปดาห์ที่ 2 ก็ลงมานะครับ ก็ลงมาต่ำสุดนะครับ ประมาณสัก 2,020 นะครับ แล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาตอนนี้ก็กลับมายืนนะครับบนระดับ 2,050 นะครับจนถึงระดับ 2,060 อีก นะครับสถานการณ์ในช่วงของปลายปลายสัปดาห์นี้นะครับจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่มีความสำคัญแล้วนะครับ เพราะว่าตลาดก็คงไปจับตาดูเรื่องของการประชุม FOMC meeting นะครับหรือว่าการประชุม FED นะครับในปลายเดือนมกราคมนะครับว่า ตัวของ FED จะมีมุมมองยังไงนะครับในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับก็ยังพอมีตัวเลขเศรษฐกิจอยู่บ้างนะครับนิดหน่อยนะครับมีตัวเลข Retail Sale แล้วก็มีกรรมการ FED นะครับ ออกมาพูดนะครับซึ่งก็เป็นธรรมเนียมนะครับก่อนที่จะถึงเวลา blackout period นะครับ ก่อนการประชุม FED นะครับก็จะมีให้นโยบายทางการเงินให้ข้อคิดเห็นทางการเงิน หรือว่าตัวของอัตราดอกเบี้ยของ FED นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวันนี้2ทองคำยืนเหนือ 2040 ได้แล้วนะครับมีอะไรที่น่าสนใจในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งเอเชียนะครับก็ 2-3 วันนี้นะครับก็มีบางตลาดนะครับปรับตัวลดลงแรงบางตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีตลาดไหนที่น่าสนใจ แล้วก็นักลงทุนจะสามารถเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะครับเมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับตลาดหุ้นฝั่งอเมริกานะครับรวมทั้งตลาดหุ้น derivative ในฝั่งอเมริกานะครับในตลาด CME ก็ปิดทำการไวขึ้นนะครับเนื่องจากเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับวันนี้เปิดทำการตามปกตินะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับสัปดาห์นี้มีไฮไลท์หลักๆเนี่ยก็คือคืนวันพุธนะครับก็คือตัวเลขยอดขายปลีกนะครับในสหรัฐอเมริกาหรือว่า US Retail Sale นะครับตอนนี้คาดการณ์ว่า จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 0.3 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับธันวาคมคาดการณ์ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 0.4 นะครับก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับที่มีการประกาศไปเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า Black Friday เป็นช่วงช้อปปิ้งนะครับฉะนั้นตัวเลขก็กลับมาบวกส่วนเดือนธันวาคมก็เท่าที่เรารู้กันอยู่นะครับเป็นช่วง Christmas Eve นะครับแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวเป็นเทศกาลซื้อของขวัญให้กันนะครับ Retail Sale ก็กลับมาบวกต่อนะครับ 0.4% นะครับดังนั้นตัวเลข US Retail Sale เนี่ยผมเชื่อว่ากระทบเรื่องของราคาทองคำไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักนะครับถือว่าเป็นตัวเลขหนึ่งที่บ่งชี้ว่าตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเกี่ยวกับภาคผู้บริโภคเป็นยังไงนะครับก็โดยภาพรวมยังอยู่ในช่วงของภาวะทรงๆตัวอยู่นะครับสำหรับตัวเลข Retail Sale นะครับก็จะประกาศวันพรุ่งนี้นะครับวันพุธ ส่วนในช่วงของวันอังคารกับวันพุธนะครับก็จะมีFed Member นะครับจากสาขาต่างๆนะครับก็ออกมา guideline แล้วก็พูดเกี่ยวกับนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะครับโทนยังเป็นคล้ายๆเดิมๆกันหมดนะครับในวันอังคารวันนี้ก็จะเป็นคุณวอลเลอร์นะครับวันพรุ่งนี้จะมีคุณบาร์คุณโบแมนแล้วก็คุณวูด นะครับหลักๆปีนี้เนี่ยนะครับก็คงจะต้องจับตาดูนะครับเพราะว่า FED น่าจะชัดเจนแล้วว่าอัตราดอกเบี้ยไม่น่าจะสูงมากกว่า 5.5% นะครับแต่นโยบาย higher to longer ก็หมายความว่าอัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับสูงและยาวกว่าที่คาดการไว้ตอนนี้ตลาดเนี่ยมันแบ่งแยกเป็น2ปัจจัยนะครับคือตัวของตลาดที่เป็นตลาดการเงินเนี่ยเขามองว่า FED จะลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมช่วง มีนาคมนี้เลยนะครับคือมกราเนี่ยยังพอชไว้อยู่แล้วก็มีนาคมเนี่ยปรับลดนะครับแต่ตัว FED เนี่ยออกมาส่งสัญญาณอีกทางนึงนะคนละแบบเลย FED บอกว่าจะ higher to longer ไปก่อนนะครับก็คือใช้อัตราดอกเบี้ยสูงไปก่อนจนกว่าจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่บ่งชี้ชัดเจนว่าเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะครับอย่างในบ้านเราก็ยังมีดราม่าเห็นไหมฮะว่าตัวของ ประชาชนนะฮะหรือว่าตัวคอลัมนิสต์นะฮะออกมาพูดว่าเอ้ยอัตราดอกเบี้ยบ้านเราสูงมากทำให้เศรษฐกิจเราแย่นะครับก็มีมาพูดนะครับจนกระทั่ง 2-3 วันนี้เนี่ยทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับรวมทั้ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็ออกมาพูดครับว่า เราคงไม่สามารถที่จะรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเร็วกว่านี้ได้นะครับซึ่งผมก็มีความเห็นสอดคล้องกันเหมือนกันนะครับว่าคือตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้อัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 5.5% นะครับของบ้านเราเนี่ยก็คือตัวของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 2.5 ฉะนั้นตอนนี้ความต่างของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ห่างกันร่วมๆเกือบ 3% แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรารีบลดอัตราดอกเบี้ยหมายถึงประเทศไทยนะครับเงินทุนจะยิ่งเร่งไหลออกครับไปหาอเมริกามากขึ้นนะครับเพราะของบ้านเขาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยถึง 5.5% ดังนั้นเนี่ย จุดหลักๆเลยของอเมริกาตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจจริงๆก่อนนะครับ real sector ว่ามันแย่พอที่จะลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า ต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราดูสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมีแต่ความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะแย่นะครับแต่ในข้อเท็จจริงมันยังไม่มีตัวเลขไหนที่ออกมาบ่งชี้เลยว่ามันเข้าสู่ภาวะที่ recession แล้วหรือแย่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยทองคำมันก็ผูกไปด้วยครับฉะนั้นทองคำเนี่ยก็คาดหวังเหมือนกันว่าเศรษฐกิจที่มันจะถอยเนี่ยมันทำให้ดอกเบี้ยลงแล้วทองคำจะขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาความคาดหวังนี้ที่มันคาดการไว้เนี่ยแล้วมันไม่สอดคล้องไปกับที่คนคาดหวังไว้เนี่ยมันก็เลยโดนลงโทษนะฮะทองคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยปรับตัวลดลงนะครับก็คงจะต้องจับตาดูแหละว่าในช่วงเดือน 2 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับว่ามันจะมีตัวเลขเศรษฐกิจตัวไหนเนี่ยที่บ่งชี้นะครับว่าเศรษฐกิจมันน่าจะชะลอหรือว่าถดถอยลงมาบ้างนะครับฉะนั้นก็เรื่องของกรรมการ FED อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับก็ผมคิดว่าวันอังคารเนี่ยคุณวอลเลอร์ก็เป็นสาย hawkish อยู่เหมือนกันนะครับก็คงจะออกมาพูดนั่นแหละนะครับฉะนั้นก็ไฮไลท์หลักๆเนี่ยผมว่าคงจะอยู่เรื่องของ FED member ที่ออกมาพูดก่อน blackout period นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันก็คือมีกรรมการในตัวของ FED ไม่ใช่ในตัวของ FED ครับของ ECB นะเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ทั่วโลกนะครับยกเว้นอย่างเดียวก็คือ BOJ ของธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบ แล้วก็ใช้ yield curve control นะครับก็คือตัวของ BOJ เนี่ยติดลบ 0.1% แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหมด หนึ่งในนั้นก็คือ ECB ด้วยครับ ECB เนี่ยก็มีการคาดหวังเหมือนกันว่าถ้า FED ลดอัตราดอกเบี้ย ECB จะปรับตามครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้กรรมการ ECB ออกมาพูดว่าปีนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างจะช้ามากที่ ECB จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครับ โอ้โห อันนี้ก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นในฝั่งของยุโรปนะครับปรับตัวร่วงเลยนะครับปรับตัวร่วงลงมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือชาร์ตตัวของdeposit rate นะครับของตัว ECB นะครับเขาก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะยังไม่รีบเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะ ถ้าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะเข้าไปสู่ไตรมาส 3เลย นะครับ ก็บอกว่าECB ยังกลัวเรื่องของเงินเฟ้ออยู่นะครับ ฉะนั้นการคาดการณ์การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ ECB เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นในไตรมาส 1หรือไตรมาส 2นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลย ทำให้ตลาดหุ้นซึ่งเป็นความคาดหวังเรื่องของการปรับ ลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงเลยเหมือนกันสำหรับตัวของตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะสังเกตนะครับว่าตลาดเรื่องของตลาดการเงินเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในปีนี้เป็นปีนี้อย่างที่บอกครับว่าเงินเฟ้อไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแล้วปัจจัยสำคัญปีนี้อยู่ที่ real sector คือสภาพเศรษฐกิจจริงๆ ไปสะท้อนกับอัตราดอกเบี้ยว่ามันจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะฮะดังนั้นตลาดทุนแล้วก็ตลาดราคาทองคำเนี่ยจะตอบสนองต่อ2สิ่งนี้นะ ครับอ่ะอันนี้ก็มาให้ดูนิดนึงครับก็คือเรื่องของ growth expectation นะครับหรือว่าความคาดหวังเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจในแต่ละทวีปนะครับอันนี้ก็มาให้ดูเผื่อว่าเอาไปสะท้อนในการลงทุนในส่วนของดัชนี index นะครับซึ่งของ MTS ของเรามีให้ลงทุนในตลาดอเมริกาในตลาดเอเชียนะครับอย่างตลาดอเมริกาก็จะเป็นในส่วนของดาวโจนส์ NASDAQ S&P นะครับตลาดหุ้นเอเชียก็จะเป็นฮั่งเส็งนิกเกอิเวสเต็ไต้หวันนะครับก็พวกนี้ก็ลงทุนได้อ่ะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะฮะ ว่าปีนี้ 2024 นะมองยังไงนะครับก็จะสังเกตว่า สองทวีปที่3ทวีปดีกว่า3ทวีปที่ ความคาดหวังที่ว่าอาจจะเกิดการถอย นะครับหรือว่าอ่อนแอมากกว่าที่คาดนะจะคือสังเกตว่าจะเป็นยุโรปนะหนึ่งนะฮะสองอเมริกาครับอเมริกาปีที่แล้วขึ้นมาเยอะนะ ขึ้นมาเยอะแล้วก็3นะครับก็คือ Middle East แล้วก็ North Africa อันนี้ นะครับอันนี้เป็น3ตัวที่ คาดที่มีความกังวลนะครับคาดหวังว่าเศรษฐกิจของ ทวีปพวกนี้นะครับจะประสบภาวะถอยลงมานะครับแล้วตัวไหนที่เริ่มดีขึ้นจะสังเกตตัวดีขึ้นนะครับก็จะเป็นนี่ฮะจีนฮะจีนเริ่มปีนี้เขามองว่าจุดต่ำสุดน่าจะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ในช่วงอ่อนแออยู่นะฮะสีน้ำเงิน นะครับมีที่ไหนอีก East Asia and Pacific นะครับก็เริ่มละวันนี้เริ่มมาอยู่ moderate ละกลางๆละนะครับปีนี้จะเริ่มดีขึ้น นะครับ South Asia ก็คือเอเชียใต้เหมือนกันนะครับเอเชียใต้ปีนี้ถือว่าน่าจะดีที่สุดนะฮะเขาคาดการณ์น่าจะสังเกตว่าสีเหลืองนะฮะเอเชียใต้คืออะไรเอเชียใต้คืออินเดีย นะเอเชียใต้นี่คืออินเดียหลักๆเลยอินเดียนะครับ Nifty 50 ก็จะสังเกตว่าปีนี้เนี่ยเขาก็มองว่าปีที่ 2023 เนี่ยที่ดีๆเนี่ยปีนี้น่าจะเริ่มปรับฐานลงมาบ้างส่วนตัวที่แย่ๆอย่างปีที่แล้วอย่างemerging market อย่างจีนฮ่องกงไทยน่าจะฟื้นตัวนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังของตัวอันนี้มาจากChief Economist Survey นะครับในปีที่แล้วนะครับอีกข่าวหนึ่งอันนี้ปีนี้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเรามีการเลือกตั้งไต้หวันไปแล้วนะครับก็ผลปรากฏว่าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้านะครับหรือว่าจะเรียกว่าพรรคก้าวไกลแห่งไต้หวันก็ได้นะครับปรากฏว่าได้รับคะแนนเสียงนะครับคุณวิลเลียมไหลนะครับก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีของไต้หวันนะครับ คนล่าสุดนะครับก็ตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีดราม่านิดๆนะครับแต่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จก็ดูเหมือนจะเงียบๆไปไม่มีอะไรนะครับส่วนสหรัฐนะครับเลือกตั้งปีนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับอดีตคู่แข่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ปีนี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ครับจะกลับมาทวงบัลลังก์ฉะนั้นถ้าใครจำได้นะครับช่วงคุณโดนัลด์ทรัมป์มานี่เศรษฐกิจโลกผันผวนเลยนะครับแล้วก็ทองคำเนี่ยแกว่งขึ้นแกว่งลงแรงนะครับตอนนี้ก็มีการเลือกตั้ง ของระดับผู้แทนของพรรคนะครับริพับลิกันไปแล้วตอนนี้ไอโอว่าก็คุณทรัมป์ชนะนะครับแล้วก็มีกระแสคาดการณ์ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละจะเป็นตัวแทนกลับมาเป็นตัวแทนอีกครั้งหนึ่งของพรรคริพับลิกันนะครับส่วนตัวของเดโมแครตเนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าคุณโจไบเดนซึ่งอายุมากมากๆแล้ว จะยัง ท้าชิงตำแหน่งของเขาหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับคงจะต้องจับตาดูแต่ก็ยังอีกยาวไปครับผมนะครับส่วน ตอนนี้นะครับให้ดูสถิติตอนนี้ล่าสุดตัวของ ดอลลาร์กลับมา rebound แล้วนะเนี่ยครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำช่วงสั้นๆเนี่ยมันอาจ จะโดนกดดันนะฮะดอลลาร์กลับขึ้นมาจะสังเกตว่า เมื่อตอนต้นเดือนยังลงไปอยู่ที่ระดับประมาณ100ถึงจุด5เลยนะครับตอนนี้ rebound ขึ้นมา102ส่วน bond yield อายุ2ปีเนี่ยนะครับยัง bottom อยู่นะครับยัง bottom อยู่แต่ก็ฟื้นๆกลับขึ้นมานิดนึงยังอยู่ที่ประมาณ 4.2% นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้เรื่องของอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับแต่ระยะสั้นๆเนี่ยเหมือนกับว่าตลาดก็จะเพลาๆเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยไปบ้างแล้ว นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตลาดหุ้นฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับว่ามีตลาดไหนที่น่าสนใจนะครับก่อนที่จะ ไปเข้าสู่เรื่องของกราฟทองคำนะครับให้ดูกราฟแรกก่อนครับนิกกี้225นะครับนิกกี้225นะครับก็เช้าวันนี้เปิดเบรกนะเปิดเบรกเลยนะครับอันนี้เป็นรายสัปดาห์คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ละนะครับทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ 33,680 จุดนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 35,660 นะก็แนวโน้มโมเมนตัมเนี่ยก็สังเกตว่ายังชัดอยู่นะก็คือยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับแนวโน้มขาขึ้นก็ปัจจัยหลักๆมาจากนโยบายทางการเงินแล้วก็ผมยังมองว่าตลาดหุ้นฝั่งนิกกี้225เนี่ยยังถือว่าเป็น bullish อยู่นะครับตอนแรกเหมือนจะหลุดนะเหมือนจะหลุดที่พยายามจะหลุด 30,000 แต่มันไม่หลุดนะแล้วก็ตอนนี้ break out ขึ้นไปได้ break out ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับประมาณ 37,500 นะครับก็โมเมนตัมเนี่ยถ้าใครชอบเขาเรียกว่าชอบแบบซื้อแบบ break out ลองดูนิกกี้225นะฮะ ก็คืออันนี้เทรดที่ผ่าน MTS เราได้เลย นะครับก็โมเมนตัมเนี่ยมีโอกาสที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อใครชอบสาย break out นี่ต้องดูนิกกี้225นะ ยังไปได้อยู่นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เรามองตัวขึ้นไปแล้วอีก 2-3 ตัวนี้จะเป็นตัวลงเลยนะครับตัวต่อไปฮะอันนี้ล้อมากับตัวของ Set 50 บ้านเราก็คือ China A50 นะเทรดที่ตลาดSGX เหมือนกันนะครับอันนี้หลุด new low ยังเรียกว่า new low ไม่ได้แต่หลุด low อีกแล้วหลุด low อีกแล้วนะครับ low ของเขาเนี่ยเดิมอยู่ที่เมื่อปี 2018 ย้อนกลับไปเกือบ กี่ปีละ5ปีเลยนะหมื่นกับอีก200จุดอะตอนนี้ลงมา 11,000 ละนะครับโมเมนตัมยังเป็นขาลงอยู่เลยนะยังเป็นขาลงอยู่เลยแล้วก็ใครชอบแบบสาย follow trend อะผมมองว่า ถ้าจะ short ตรงเลยเนี้ย gap อาจจะไม่เยอะนะ gap อาจจะไม่เยอะก็ลงได้ประมาณอีกสัก 300-400 จุดอันนี้ให้ดูภาพใหญ่ นะครับก็ถ้าลงมาก็มีโอกาสลงมาได้ต่อนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะเด้งสวนเนี่ยอาจจะรอแท่งเทียนกลับตัวนิดนึงแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับประมาณสัก 12,300 นะครับตัวก็จะสังเกตว่าเทรนด์ของChina A50 ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเวสเต็ดไต้หวันนะไต้หวันเพิ่งเลือกตั้งไป นะครับอันนี้กราฟอาจจะดูสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าผ่านในระดับ week มานะครับ แต่ก็เทรดได้ในตลาด SGX เหมือนกันนะอันนี้ติดแนวต้านด้านบนนะ ติดแนวต้านมาก่อนเลือกตั้ง นะครับเมื่อตอนต้นสัปดาห์มกราคม 1,558 ดัชนีจะคล้ายๆกับ SET 50 บ้านSET Index บ้านเรานะ ตอนนี้ลงมา1,493 นะ ก็แนวรับสำคัญเนี่ยที่จริงเทรนเนี่ยนะครับยังเป็นขาขึ้นอยู่ เทรนยังไม่ได้เสียนะเทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ก็ต้องรอดูครับ ถ้าใครต้องชอบจังหวะย่อแล้วซื้อนะก็ดูที่แนวรับ 1,440 จุด ถ้าลงมาไม่หลุดตรงนี้น่าจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไป ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเรื่องการเลือกตั้งในไต้หวันเนี่ย จะเป็นพรรคไหนขึ้นมาก็แล้วแต่ ผมคิดว่าอาจจะ aggressive ในช่วงหาเสียง แต่พอถ้าเข้าทำงานจริง ๆ แล้วอาจจะสุดท้ายแล้วก็อาจจะประนีประนอมกับทางรัฐบาลปักกิ่งมากกว่า นะครับ ฉะนั้นผมว่าไต้หวันเนี่ยยังเทรนยังดูแข็งแรงอยู่นะ ย่อซื้อนะครับ ย่อซื้อนะครับ อีกตัวหนึ่งฮั่งเส็งครับ จะสังเกตว่าฮั่งเส็งกับตัวของ China 50 จะมาโทนคล้ายๆกันนะฮั่งเส็งตอนนี้กำลังจ่อที่จะไปทำ low และเป็นงานทำ low ถ้าหลุดไปถึง 14,600 นี่เป็น low ในรอบหลาย ๆ ปีเลยนะครับ เป็น low ตั้งแต่ของปีที่แล้วด้วยนะครับ เทรนยังเป็นขาลงครับ เทรนยังเป็นขาลง แล้วก็โมเมนตัมเนี่ยยังคงไม่ค่อยดีนะ ยังคงเสียรูปแบบการขาขึ้นมาโดยตลอดนะ ยังขึ้นไม่ได้ แนวต้าน 18,150 นะครับ แนวรับ 14,600 เทรนขาลงนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสวนเนี่ยให้ไปดูแนวรับข้างล่างนะครับ ก็น่าสนใจถ้าลงมาถึงเป้าหมายนะครับ อาจจะสวนซื้อนะครับ แต่เทรนfollow up ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ดู ภาพของ 4 ดัชนีเอเชียนะครับ ถ้าใครสนใจตอนนี้ตลาดหุ้นฝั่งไทยดูเงียบๆนะ ก็อาจจะดูนิเคอีก็ได้ถ้าชอบขาขึ้น หรือชอบแบบจังหวะที่ย่อลงมาแล้วซื้อได้ก็อยากดูอย่างไต้หวันนะครับ หรือชอบขาลงไปเลยแล้วรอจังหวะ short follow แล้วรอจังหวะเด้งเล่นสวนนะครับ ก็ดูฮั่งเส็งกับ China A50 นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกราฟราคาทองคำกันนิดนึงนะครับ กราฟราคาทองคำนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับระยะสั้นเนี่ย ดูตอนที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยครับ breakout ขึ้นมานะครับ breakout ขึ้นมาแนวต้านสำคัญแนวรับแนวต้านตอนนั้นคือ 2040 นะครับแล้วก็ เบรกขึ้นมายืนได้นะครับ ตอนนี้จุดบริเวณนี้จะเป็นกรอบสำคัญนะครับ ที่ไม่ควรหลุดนะ ไม่ควรหลุดนะครับ ส่วนกรอบแนวต้านจะสังเกตนะครับ แนวต้านจะมีอยู่ 2 แนวประมาณ 2,000 2,060 เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญนะเป็นแนวต้านสำคัญ ส่วนแนวรับสำคัญก็อยู่ที่ 2,040 นะครับ 2,040 นะครับ 2,040 ผมเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับจะแกว่ง sideway ครับอาจจะมีจังหวะย่อพักย่อพัก ฉะนั้นตอนนี้ก็เป็น sideway ในมุมมองขาขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดแนว 2,040 ซื้อขึ้นไม่ผ่าน 2,060 ถึง 2,065 Open Short หรือว่าเปิดขายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆ ฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะแกว่งในกรอบไปก่อนนะครับ รอการประชุม FOMC meeting ที่จะจัดขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะครับ แล้วก็ขอให้นักลงทุนโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ